สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณยายแดงตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อย คุณยายแดงไปเก็บเห็ดแต่เช้าๆ ก็แต่บ่ทันได้แจ้งพู้นพี่น้องค่ะ ฟ้าวลงมาวัด ย้านบ่ทันหมู่เพิ่น มีคนมาก่อนคุณยายแดงแล้ว สวัสดีค่ะ มาเช้ากว่าเราอีก <laughs> สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
ครับ สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่มาแต่เช้าจังเลย
มาพัดเส้นครับ แต่เช้า
มาเส้น อ้าว ผู้ใหญ่พัดเส้นเอง
โอ้ มาเป็นตัว
ไปเก็บเห็ดฟางแต่เช้า มื้อนี้เราบ่ได้เฮ็ดอาหาร ได้ซื้อเอา
ออกเลย
ออกแล้ว
โอ้
นั่งบ่ได้ นั่งบ่ได้พี่น้อง คุณยายแดงยังมีเวียกอยู่ มากวาดใบไม้ออกจากลานพระพุทธรูปก่อน มาเฮ็ดเวียกหม่องนี้ก่อน อีกจักหน่อยสายๆ พี่น้องเพิ่นสิมาหลาย เดี๋ยวเพิ่นสิมากราบมาไหว้อยู่หม่องนี้ คุณยายแดงฟ้าวทำความสะอาดก่อน ก่อนเพิ่นสิมาเห็นความบ่งาม ใบไม้มันหล่น ใบโพธิ์ ขี้ไม้ขี้ตอก เก็บออกก่อนค่ะพี่น้องขา ให้เพิ่นแต่งถ่าทางศาลาพู้น คุณยายแดงมาทำหม่องนี้ก่อนค่ะ เก็บคู่มื้อ กวาดคู่มื้อ มันก็หล่นลงมาคู่มื้อ มันสิเปลี่ยนฤดูแหละ มันสิเป็นยามหนาวและลมพัดแล้วตกลง ตกลงพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนน้ำใหม่ให้พระพุทธรูปก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ สาธุเด้อ ผู้ข้าขอถวายน้ำพระพุทธเจ้า ยังอยู่เด้พี่น้อง ยังบ่แล้ว ยังอยู่สององค์ ยังองค์ศิวลีสององค์สองข้าง ฟ้าวอยู่เด้ ว่าบ่ฟ้าวก็ได้ จักหน่อยอัญญาคูเพิ่นก็ลงมาทำวัตรปะ พี่น้องเพิ่นหลั่งมาหลั่งมา จักหน่อยก็เต็มศาลาเลย อยู่ทางศาลาเพิ่นก็ได้ มื้อนี้บัดแห้งวันพระซ้ำ มาหลายปะโทเด้อพี่น้องก็ได้ หั่น อัญญาคูเพิ่นลงมาแล้ว เพิ่นสิทำวัตรปะคุณยายแดงเลย เจ้าคุณยายแดง เดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวก็เสร็จ สาธุเด้อ ผู้ข้าขอถวายน้ำเด้อ ให้ชุ่มให้เย็นเด้อ สาธุเด้อ ให้ชุ่มให้เย็นเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ สาธุ แล้วแล้วพี่น้องคะ กราบพระก่อน ผู้ข้าสิไปทำวัตรเช้าแล้วเด้อบาดนี้
ถึงพระธรรมด้วย ถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะ ภะคะวะโต สาสะนัง ยะถาสติ ยะถาพลัง มนสิกะโรมะ อนุปฏิปัชฌามะ จักทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง สาสาโน ปฏิปัตติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆ ของเราทั้งหลาย อิมัสสะ เกวรัสสะ ทุกขขันธัสสะ อันตะกิริยายะ สังวัตตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ
สัพเพ